ท่านแรกคือคุณสุเทพนะครับอีกท่านหนึ่งคือคุณสายัณและก็พี่ชายของเขาสวัสดีครับคุณสายัณครับสวัสดีพี่ครับ สวัสดีคุณสุเทพครับสวัสดีครับอยู่นี่ครับผม
สวัสดีครับ ผมไหว้เจ้าที่ก่อนครับ
อ๋อแหมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมไปไหนต้องดูแลเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับจริงๆสุเทพนี่เป็นชื่อเก่าครับ
ขอบคุณ อ๋อเป็นชื่อเก่าแล้วครับแล้วชื่อใหม่นี่คุณชื่ออะไรฮะ
ครับ ชื่อเล่นชื่อวิว
ชื่อวิว
ครับ
ชื่อจริงเหรอครับ
ทัศนียภาพ
อ๋อชื่อเล่นก็เกี่ยวกับภาพชื่อจริงก็เกี่ยวกับภาพแต่คุณเป็นภาพที่ไม่น่าดูเท่าไหร่นะครับ
ครับ แหมคุณทำมังครับคุณทำมังนี่คุณอะไรฮะ
ผมก็พุทธังครับพุทธัง
พุทธังอ๋อทำมังนี่เลยไปแล้ว
พัดเอ่อมันน้องชายครับ
นี่นี่นี่ไปหน่อยสังคังเลยนะครับเนี่ย
อ๋ออันนี้ไม่มีครับมีแค่สองคนครับพุทธังกับธรรมังครับผม
อ๋อ สังคังไม่เป็นนะนะ
ไม่มีไม่มีไม่เป็นครับ
ครับ
ก็ดีใจด้วยครับวันนี้ที่คุณสุเทพให้เกียรติทางรายการของเราแล้วก็คุณสายัณด้วยนะครับก็เดี๋ยวขอถามคุณคุณคุณสุเทพก่อนนะครับ
ครับ
ตอนนี้คุณทำอาชีพอะไรอยู่ครับตอนนี้
ก็รับจ้างทั่วไปนะครับแล้วก็ทำอาชีพเกี่ยวกับอาหารฮะ
อาหารหมาหรืออะไรอย่างเงี้ยบ้าง
อาหารอาหารไม่ใช่ฮะคุณคุณสังคังครับ
ครับ <laughs> พุทธังครับพุทธัง
พุทธังฮะอาหารเกี่ยวกับเรื่องการกินนะฮะ
อ๋อเพราะบางทีมันมีศิลปินดาราที่ก็ทำอาหารเกี่ยวกับพวกอาหารสุนัขบ้างหรืออาหารแมวตัดขนแมวอะไรเขามีใครก็ทำกันหลายอย่าง
ผมผมก็ตัดขนเหมือนกันครับ
ขนแมวเหรอครับ
ขนกูเนี่ยครับ
<laughs> คุณยังมีให้ตัดอีกแล้วขนคุณเนี่ย
คุณ ผมหยอกครับผมหยอกหยอกน้อยเฉยๆ
อาชีพจริงๆของคุณเลยอ่ะตอนนี้คือทำอะไร
เป็นเป็นอาหารว่างครับ
อาหารว่าง
ครับ
คืออะไรครับ
ก็ไม่มีอะไรอะว่างอะฮะ
โอ้โหนี่คุณ
หยอกหยอกหยอก
เอาเอาจริงๆครับ
ผมจำได้คล้ายๆเหมือนตลกแต่ว่าไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ครับผม
นี่คุณพุทธัง
พิธีกรครับ
ครับนี่คือ ธุรกิจที่ผมทำครับเป็นมะม่วงเบา
อ๋อที่มีขายอยู่ตอนนี้
ครับ
ขายอยู่แถวไหนฮะตอนนี้ขายอยู่แถวไหนบ้าง
ไม่มีหน้าร้านครับมีแต่หลังร้านฮะ
อ้าว <laughs> ร้านไปไหนไม่มีหลังร้าน
หน้าร้านปิดฮะ
ครับท่านผู้ชมครับเป็นมะม่วงเบานะครับพร้อมกับน้ำจิ้มด้วยเขาเรียกน้ำจิ้มอะไร
กะปิโหวสูตรโบราณครับ ผมรับรองว่ากะปิโหวของผมเนี่ยไม่เค็มไม่คาวไม่เผ็ด
อืม พูดอย่างเดียวก็ไม่น่าเชื่อ
ฮะ
ลองชิมดูได้ไหมฮะลองชิมดู
คุณจะชิมเลยครับ
ครับผม
อันนี้ผมมีมาแต่
ผมบอกก่อนนะครับผมชิมแล้วผมบอกท่านผู้ชมว่าอร่อยก็คืออร่อยนะครับไม่อร่อยก็ไม่อร่อยนะฮะ
เอาตามความเป็นจริงนะครับเพราะว่าผมทำธุรกิจตัวนี้มาสี่ร้อยกว่าปีฮะ
ครับผมได้ครับ <laughs> ทำไมมันนานแล้วเกินเสร็จแล้วกว่าปี
ผมที่ ก็ดูสภาพผมสิครับไม่เน่าไม่เปื่อยฮะ
รุ่นปู่รุ่นย่ามา
ครับสืบทอดกันมา
เดี๋ยวลองชิมแบบว่าเราไม่จิ้มก่อนนะฮะว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ
อ่าคุณลองชิมเลยครับ
อ่าขอโทษนะครับลองชิม
อันมะม่วงเบามันจะกรอบ เห็นไหมดังกรอบเลยฮะ แล้วเนื้อในมะม่วงเบาเนี่ย
เดี๋ยว กินแล้วเป็นเสียงปืนเลยครับ
อะไรฮะ
เปรี้ยวเปรี้ยว
โอ้ อะไรครับ
แต่ต้องมีต้องมีน้ำจิ้มนะต้องมีน้ำจิ้ม
คุณ มันต้องจิ้มกับกะปิโหวสูตรโบราณครับ
อ๋อ ได้ครับได้ครับ
อันนี้เป็นสูตรเอ่อที่อยู่มาสี่ห้าสิบปีฮะผมเอามาจากเอ่อแม่เมียฮะ
อ๋อแม่ยาย
คือคุณยายฮะ
อ๋อเขาเขาเขาให้สูตรมาเรามาทำกินดู
ครับเมื่อก่อนสมัยก่อนคุณยายทำขายแถวจันทบุรีฮะ
แล้วก็คุณยายไม่เคยบอกสูตรใครเลยนอกจาก
ไม่บอกใครเลยฮะ
ลูกสาวของเขาคนนี้
ครับ
ครับ
เป็นไงครับ
อือหือ ท่านผู้ชมครับ ใช้ได้นะครับนะเปรี้ยวๆนะครับมาเจอกับน้ำจิ้มอย่างเงี้ยจะอร่อย
มะม่วงเบานี่ต้องมาจากทางภาคใต้นะฮะถึงจะสมบูรณ์จะกรอบจะเปรี้ยว
ถ้ามาจากภาคอื่นมันจะหนักใช่ไหมฮะ
จะมัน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 จะไม่อร่อยฮะ
โอ้โห
ติดตามความบันเทิงหลากหลายรูปแบบได้ที่ Channel Rightcomedy กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนคลิปสนุกๆ ให้ท่านได้ดูกันครับ